สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของหนังสือพิเศษครับ นั่นก็คือหนังสือแทคติกส์การยิงต่อสู้และอำนาจกระสุน ซึ่งก็คือหนังสือที่วางอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยแหละครับ เป็นหนังสือที่ผมเคยกล่าวว่านี่คือหนังสือที่เป็นเหมือนดาบสองคม เพราะว่า ถ้าตกอยู่ในมือของคนดีมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม แต่ถ้าตกอยู่ในมือของผู้ที่เป็น ไม่ใช่สุจริตชนนะครับ ก็อาจจะนำอันตรายมาสู่สังคมได้ เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการยิงในระบบต่อสู้ในชั้น Personal Defense ไม่ใช่ยุทธวิธีตำรวจ ไม่ใช่ยุทธวิธีทหารครับ เป็น Personal Tactic อย่างแท้จริง เป็นยุทธวิธีบุคคลครับ ซึ่ง หลักการของหนังสือเล่มนี้ หรือสิ่งที่ผมสอนอยู่บรรจุไว้ในหนังสือเล่มนี้ก็คือ1ต่อเป็นการต่อสู้ระหว่าง1ต่อ1 1ต่อ2 1ต่อ3 1ต่อ4ไปจนถึง1ต่อ7ครับ เราจะเป็นต้องใช้เทคนิคพิเศษครับสำหรับประชาชนเท่านั้น หลายเรื่องครับไม่เคยเปิดเผยต่อสังคม และผมจะสอนให้เฉพาะสตาฟ หรือนักเรียนที่ผมเชื่อใจเท่านั้นเอง แต่ก็ด้วยความจำเป็นนะครับ จึงทำให้ต้องเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมา